ยาฮัลโหลสวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับครูโคในเกม shinobi Nightmare เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไป เล่นกับฮิอิรากินะคะ ไปต่อกันเลย
準備は大丈夫？忘れ物ない？
ねえ、どこ行くのよ。
แน่จะไปไหนน่ะ
まあまあ。
น่า
着いてからのお楽しみだよ。
ก็ตามมาแล้วกันนะคะ
私も行くわ。
ฉันก็จะไปด้วย อ้อ
来たの。
เธอน่ะ
あれだけ忠告したのに。
เคยเจอกันแล้วสินะ
いつの間に知り合ったんですの？
รู้จักกันเหรอคะ
キキョウちゃん、もう怪我は大丈夫なの？
พี่เคียวจังโธ่ไม่เป็นไรแล้วสินะ
こんな怪我、大したことない。
เรื่องนี้เล็กน้อยไม่เป็นไรหรอกนะ
今後は単独行動を控えてもらいたいですわ。私たちはチームで。
ก็ทีหลังก็เรียกพวกเราไว้ด้วยสิคะ พวกเราเป็นทีมกันนะ
じゃあ、あの村人を見捨てればよかったの。
งั้น ไอ้นั่นมันปลอดภัยด้วยใครล่ะ
あなたたちの到着を待つ時間はなかった。
ก็พวกเธอมากันไม่ตรงเวลากันนี้นะ
一人でも行くしかないじゃない。
ก็ต้องจัดการคนเดียวสิ
そうですけど。
ก็ใช่สิ ก็ใช่หรอกค่ะ
心配だよ、キキョウちゃん。
เป็นห่วงนะคิเคียวจัง
大丈夫。私は死なない。
ไม่เป็นไร ฉันไม่มีทางตายหรอกนะ
あなた、今ならまだ間に合うわ。
เธอน่ะตอนนี้
帰った方が身のためよ。
ยังหนีทันนะ กลับไปเถอะ
何なのあいつ。
อะไรอ่ะยายนั่น
デラけど。
ทำไมต้องไล่กันอย่างนี้ด้วย
まあまあ、悪い人じゃないんですのよ。
น่าก็ไม่ใช่คนไม่ดีหรอกค่ะ
ちょっと恥ずかしがり屋なだけだから。
ก็แค่อายนิดหน่อยเองนะคะ
恥ずかしがり屋なのにあの毒舌。
นั่นเรียกอายเหรอ
まあまあ。
น่า
キキョウちゃん。
พี่เคียวจัง รอด้วยสิ เอาละนะ เฮ้ยเยอะๆๆเลยกล่อง
宝箱だよ。
ก็ต้องห้ามพลาด
宝箱だよ。
ห้ามพลาดกล่องเด็ดขาด อ้าวทำไมค้าง เจอ มอนเตอร์นี่เอง ถ้ามาขวางทางฮิอิรากิน่ะไม่มีทางลุกขึ้นให้หรอกนะ ตรงนั้นแหละ ขอบคุณนะคะ มินนาแปลว่าทุกคนนะคะ พอดีติดคำว่ามินนา เอาเลย
宝箱だよ。
ลืมกล่อง
材料箱。
ทางไหนเอาทางนี้ทางนี้ เอา จะจบแล้วยังต้องเจออีกละ
この無礼者め。
มา น่า ย่า เอ้ย
わーい、勝った勝った。
หน้านิ่งมากแต่เหมือนจะดีใจแต่ทำไมหน้านิ่งจัง เติม
みんな、お疲れ。
มิน่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ นก เหนื่อยหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะ ก็อันนี้จะเป็นให้ฮิรากิไป แช่น้ำพุร้อนนะคะหรือว่าจะไปต่อเลยก็ 78% เองก็ไปต่อเลยแล้วกัน มาเลย stage 2 เอาคนไหนดีนะ เอาเป็น คนนี้ดีกว่า ไปเลย
大丈夫？忘れ物ない？
ไม่ลืมอะไรสินะคะ อีกเรื่อง เก็บตังก่อน
燃料箱。
แล้วมันต้องไปทางไหนเนี่ย เอา แล้วทำไมอยู่ดีเจอ monster ถ้ามาขวางทางฮิรากิน่ะไม่มีทางยกโทษให้หรอกนะคะ ง่าไว้ตัวนี้น่ารักอะ ตรงนั้นแหละ มันเป็นตัวผู้ชายอะ นี่ชนะแล้วชนะแล้ว ในกล่อง ไปทางไหนต่อทางนี้ ฮิรากิก็ไป ฮึบ
宝箱だよ。
ฮึบ เอา เดี๋ยวถ้าเกิดปล่อยฮิรากิทิ้งไว้มันจะหันมาไหม
かも。
ทำไมไม่หันมามันขี้เกียจอะ หันมาไหม หันอยู่ เอาเจออีกแล้ว
私にひれ伏すがよい。
เฮ้ใช้อันนี้ได้ด้วย อันนี้อะไรนะ
お助けします。
อ๋อบัฟตัวเอง ยิง โอ้โหคิดเลยเหรอ ยิง
追撃の機会は
นี่อิรากิรู้เองเหรอ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
いけるといいね。
ปกติเห็นแต่ให้ซามูไรสู้ ไปทางนี้เหรอไม่ใช่ทางนี้ดิทางไหนเนี่ยมันเหมือนกันอ๋อนี่ไง แล้วเดี๋ยวไปเก็บกล่องก่อนเราเห็นนะ ปึ๊บ
宝箱だよ。
ตรงเข้าไปวะเอา ตันเฮ้ยทำไมมันเดินไม่ได้ ทำไมเดินไม่ได้ เดี๋ยว ทำไมเดินไม่ได้อะแบบ อันนี้วะน่าจะเกี่ยวกับอันนี้อ้าวไม่ใช่ละ ทำไมบูบ่อยจัง เอาไปเลย อันนี้น่าสนใจเอาใช้ไม่ได้ อันนี้ละ ยิงจากด้านบน โอ้ ยังวิอยู่เลย อันนี้ ปึ๊บ กล่องอีกละ กล่องไม่เดียว มันน่าจะเกี่ยวกับตรงนี้ป่ะ มันคืออะไร อ๋อ ปลดล็อกป่ะ โอ้จริงต้องเจออีก
やっぱりダメかも。
ทำไมฉันเจอพวกนายบ่อยจังไม่ใช่นะ <laughs> มันไม่ได้แปลอย่างนี้ อ๋อ นิวเหรอ เราก็ไม่ได้อ่านเลยเนี่ย อันนี้ อ๋อ ใส่พิษ ติดพิษ นี่ล่ะ ติดพิษเหมือนกัน เพื่ออะไร อันนี้หิวอะ โจมตี
これで決まり。
โจมตีโม เอาไม่ใช่โจมตีโม อันนี้ มันเป็นการบัฟอีกแล้ว อันนี้ล่ะ บัฟเหมือนกัน แอคแท็ก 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 โอ้โห แรง แรงมาก น้องเหมียวทำแรงมากอะ ตายประตูเปิดแล้วไปดีกว่านะคะ เฮ้ยอย่าลืม ลืมได้ไง มันต้องกล่องก่อน เชื่อไหมถ้าครูเดินตรงไปมันต้องมี monster อยู่สักหนึ่งตัวแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินอ้อมไปอย่างนี้แล้วค่อยเข้า ถ้าเราเดินไปช่องเดียวแบบเดินตรงไปเลย ตรงประตูไปเลย มันน่าจะมีแบบ monster ดักอยู่ด้านหน้าให้เราสู้ต่อ อ้าย level up แล้ว โอ up รัวๆโอ up อีกแล้ว โอ้โห ของรัวๆเลยครับ แมวน้อยได้แมวน้อยมา เอเฮียอิรากิลดไปเหลือ 41% พลังงานเหลือ 41% นะคะ เราจะสามารถไปต่อได้หรือไม่ มาดูกัน ยังจะใช้งานต่ออีกนะ มันมีกี่ stage เนี่ยทำไมมันเยอะจังเลย 6 stage 7 stage แป๊บนะ เยอะไปเปล่า 8 stage 9 stage ด่านหนึ่งมี 9 stage โอ้ my god ไป stage ที่ 3 กันค่ะ คราวนี้เอาตัวไหนไปดีนะ ลองเอาซามูไรผู้ชายไปดีไหมนะไม่ดีหรอกเพราะฉะนั้นเราจะเอาคนนี้ไป
準備は大丈夫？忘れ物ない？
ไปเลย เฮ้ยในเรื่องมาแล้วเราต้องการมานานแล้ว
何？
เอาลืมฟัง
さっき鳴ったやつ？
เอ๊ะเมื่อกี้นี้อะไรอ่ะ
うん、同じようなものだよ。これが何かは。
ก็คนนั้นเป็นเด็กผู้หญิงนะคะจะว่ายังไงดีล่ะ
そのうちわかるよ。
ไปถึงเนี่ยก็ รู้เองละค่ะ
ええ。
เอ๊ะอะไรกันน่ะ
さくらさんはこの大陸に忍者と呼ばれる存在がいるのを知っていますか？
คุณซากุระซังไม่ใช่สั่งอีกทำไมล่ะ คุณซากุระรู้จัก พวกนินจาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ
うん。軍隊みたいなもん。
ก็เหมือน การ summon หรือเปล่าก็มันเหมือนการ summon ซามูไรออกมา
そう。
ก็ใช่ประมาณนั้นแหละค่ะ
かつて、春行、主夏、白州、厳東の4つの国は、
อ๋อเขาพูดไม่ใช่หมายถึงนินจาเขาพูดหมายถึงแบบ แบบทั้งหมดที่เราต้องไปเล่นก็คือจะมี คิชู เกน เกนโต อะไรก็ไม่รู้จะไม่ได้ Hey you มีซีซ้ำไหม ช่างคือค่ะ
忍者を使って激しい戦争を繰り広げています。
ก็จะมีพวกนินจาอาศัยอยู่แถวนั้นตามไป
で、
ทั่วหมด
長引く戦況と均衡する戦力に、それぞれの国力は疲弊。
แล้วก็พวกนี้ก็จะ อะไรก็ไม่รู้อะแต่ฟังไม่ทัน
やがて、それぞれの国の大名は国体維持のために平和条約を結んだんですが、
อันนี้ไม่รู้เรื่อง
戦力を放棄し、緩衝地点として、この忍びの里に忍者を集中さ
อ๋อเขาบอกว่าแต่ละพื้นที่อ่ะมีนินจาพวกเนี้ยฝึกฝนอยู่แต่ละที่แต่ละที่
じゃあ、あの里にいる人たちは。
งั้นก็จะมีพวกเขาอยู่ที่นั่นสินะ
みんな忍者ですわ。
ก็ทุกคนก็เป็นนินจาแหละค่ะ
はい。
เอ๋
あそこは忍者を育て、忍者が生きる里です。
นินจาที่นั่นคือนินจาซาอะไรไม่รู้อะ
その中でも特殊な力を持った忍びが私たちくノ一です。
อ่า พวกเขาจะถูกเรียกว่านินจาแต่พวกเราจะเรียกว่าซูคาไลอะไรสักอย่างผมไม่ทัน
へえ。
เอ๋
くノ一の血を引く少女。
各国のくノ一候補生は、ある年齢になると、この里に集められるんですの。
พูดเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ฟังอันนี้ฟังไม่ออกจริงนะคะ
そして1年間の修行を経て、全国に旅立っていくんですわ。
ก็เป็นเรื่องประมาณนี้นี่แหละค่ะ
今年は4人ね。最近じゃ多い方な。
อ๋อเขาพูดถึงสายนินจาแต่ละนินจานะคะก็ ฮิอิรากิจะเป็นนินจาสายธาตุอะไรนะธาตุลมปะ
でもさ、各国の大名は忍者をここに集めたん。
เอแต่การที่เป็นไดเมียวนี่ก็เป็นการที่เป็นนินจาเหมือนกันเหรอ
なんで全国に旅立っ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
くノ一には忍者とは別の使命があるんです。
ถึงกรณีนี้นะคะนินจามันจะแตกต่างออกไป
結界の契約を終えたくノ一は、その使命だけのために生きるんです。
อันนี้ฟังไม่ออกนะคะมันเหมือนการอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ ธาตุแต่ละธาตุ
結界の契約って、犬が来るんだよ。
ฮะ ก็เหมือนสุนัขแหละ อิโนะสุนัขเหรอ
いい犬。
สุนัขแฮ
まあ、時期は人それぞれで。
น่าเดี๋ยวก็เข้าใจเพิ่มขึ้นเองนะคะ
さくらさんにもそろそろ来ると思います。
ซากุระซังเดี๋ยวก็เข้าใจเองละค่ะ เอ๊ะ
複数の邪気。厄介ね。
เฮ้มาเร็วกว่าที่คิดสินะ ค่ะ
なん
นั่นอะไรเหมือนกัน
これ。
นั่นอะไรกันอะ
近い。
ใกล้เกินไปแล้ว
もののけどもが救う場所。
มันจะใกล้เข้ามาแล้ว มาแล้ว งา อันนี้ต้องพากไหม
いっぱいいるし。
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ちょっとダンマ、何これ、超キモい。
โอ้ยไอ้พวกนี้มันอะไรเนี่ยน่าขยะแขยงใช่ไหม
これがものの。
นี่คือโมโดคาเระค่ะ
もののけ。
อ๋อไม่ใช่โมโมโนเคะไม่ใช่โมโนคาเระโมโมโนเคะ
そうですわ。すべての災いの源。
ใช่ค่ะพวกนี้เป็นพวกที่ อะไรวะมันเหมือนแบบ มาทำร้ายทุกคนอะไรประมาณเนี้ย
私たちくノ一の使命は、世の中のもののけを淘汰すること。
พวกเรามีหน้าที่ที่ต้องจัดการโม อะไรนะ <laughs> ทำไมชื่อลืมชื่อโมโมคาเระให้หมดให้สิ้นซากค่ะ
そのために
柊たちくノ一候補生は集められたんだ。
เพราะอย่างนั้นฮิอิรากิจึงต้อง มา จัดการมันไงล่ะ
そんな。
นั่นมัน ไปกันเถอะค่ะ อ้าวค้าง เฮ้ย อ๋อน้องของยูริเหรอ เออ อ๋ออันนี้ของฮิอิรากิน่ารักอ่ะตัวนี้ ชอบ เขียวๆไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นอย่างนี้ นั่นมันอะไรกันน่ะ
もののけに対抗できるのは侍。
สิ่งเดียวที่จะกำจัดพวกโมโมคาริได้ก็คือซามูไรค่ะ
くノ一は古の侍たちを召喚することができる。
พวกเราน่ะมีพลังในการเรียกซามูไรออกมานะคะ กล่าว <laughs> เดี๋ยวต้องพาต่อ
喋ってる暇。
ไม่ใช่เวลาที่ต้องมาเงียบ ไม่ใช่เวลาที่ต้องมาคุยกันนะ
さくらちゃんは
ซากุระจังรออยู่ตรงนี้นะ
さあ、くノ一の力、見せてあげますわよ。
ซา จะแสดงพลังของฉันให้เห็นเองค่ะ
行くよ。
เอาละนะ กล่องก่อนเลย
燃料箱。
อย่างนี้ต้องกล่องงานนี้ต้องกล่อง เฮ้ยเดินไปตรงนี้ต้องเจอ monster วะเนี่ย เปิด เราต้องเดินอย่างระมัดระวังไม่ให้เจอ monster มากที่สุดนะคะ
宝箱だよ。
ถ้าเดินไปทางนี้เจอแน่ เดินมาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
宝箱だ。
เดินไปอีกได้ไหม ไม่ได้ อย่างนี้ อย่าเจอนะ ไม่อยากเจอแล้ว สู้เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะ ไอ้มันดักอยู่ตรงนั้นน่ะ ยังจะมีดักด้านหน้าอีก
これが私の進むべき道なんだ。
เฮ้ย โซเล่ สโกโย ไอ้น้องกระต่ายน่ารัก วันนี้เกิดวันนี้เกิด อันนี้น้องแมวนะฮะ ไปเลย
倒れている今のうちだよ。
หมดแล้วหมดแล้ว
から。
โอเค
なんとか勝て。
อ้ายเหนื่อยจังเลยค่ะ ไปไปไปต่อ เราจะต้องเดินหลบ monster นะฮะ แบบช่ำชอง เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ละ เฮ้ยเฮ้ยต้องเอากล้อง
宝箱だよ。
อย่ามี ห้ามมี ห้ามมีเด็ดขาด ถ้ามีโกรธ บีอีกแล้ว
汚れが辛いよ。マイル。
มาเลย มันเห็นงูเลยตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ไปละ ดูไม่ทัน เอ้ย โอ้โห ทำไมมันอ่อนเงี้ย
大勝利。
ชอบเอาเมื่อกี้ เสียงฮีอีอะไรกินน่ารักดี โอเค แปะ เฮ้ย กอง นาน เรารู้
宝箱だよ。
เราเรียนมาว่ามันต้องมีกล่องอยู่ตรงนี้ แล้วเราเอากล่องนี้ แล้วก็เดินหลบเข้า
任務完了だよ。
เขาเรียกว่าเป็นการเดินแบบช่ำชอง ได้เงิน 2,500 Mission Complete Level Up ได้ของเพียบ ไม่ละเพื่อน บ๊ายบาย ตอนนี้ฮิอิรากิก็เหลือ 12 แล้วนะคะ เราก็จะพานางไป ออนเซ็นละกัน บาสโลก เห็นแค่3วิเช่นเดิม ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปพร้อมกับซากุระจังนี่แหละ ไปละ